สวัสดีกันทุกคนด้วยครับนะวันนี้จะมาลองบั๊กนี้ดูนะครับบั๊กที่แบบว่าเราจะบินขึ้นไปบนนี่ มันทำได้แค่โหมดธรรมดานะพี่ว่าเพราะว่าปีกมันไม่มีในโหมด rank ไงพี่ลืมไป <laughs> ปีกมันไม่มีในโหมด rank นะครับก็ตอนนี้นะผมก็เล่นในโหมดธรรมดานะแต่ว่าผมเล่นเจอบอทกันมันก็เลยไม่มีปีกกันนะครับแต่ว่าไอ้วอลนี่ไปหามาจาก บอลลูนนะครับนี่เองทำยังไงก็ได้ให้พี่เข้าไปข้างในอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเขาแล้ว ดูนะครับว่าเราจะเด้งขึ้นไปหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็บั๊กอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมกดอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเรารอดูว่าเราจะเด้งขึ้นไปหรือเปล่านะครับ <laughs> เด้งไหมนะจะเด้งไหมนะเด้งมันต้องเด้งกันแหละเด้งเฮ้ยเด้งเฮ้ยเด้งจริงเหรอ ไอ้เด้งเด้งเด้งเอ้ยแต่เราไม่มีปีกทุกคนเราไม่มีปีกเฮ้ยเราไม่มีปีก <laughs> เฮ้ยผมว่าต้องหาปีกไปแล้วว่าโอ้เจอบอทอ่ะมันเลยไม่เจอปีกไปทุกคนเฮ้ยโคตรสูงเลยเฮ้ยสูงเกินดูดิห่างกันกี่เมตรวะน่ะเอ้ยแล้วพี่ห่างจากพี่เองกี่เมตรวะเนี่ยผมว่าน่าจะห่างเยอะอยู่ห่างเยอะมากๆด้วยโอ้โห <laughs> ยังสูงเลย <laughs> สูงเกินโอ้ถ้ามีปีกเดี๋ยวโคตรเกรียนเลยทุกคนแต่มันแหลกๆไงไม่รู้ <laughs> มันดูแบบกระตุกกระตุกแหลกๆยังไงเฮ้ยสรุปบั๊กนี้ทำได้แต่ว่า ทำได้หมดแรงแล้วไง <laughs> แล้วหมดแรงแล้วไงต่อผมว่าทำได้แค่หมดนี้นะผมว่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับเราทำได้แค่หมดนี้ <laughs> เดี๋ยวคุยกันในเกมดีกว่าพวกเราเดี๋ยวพี่ปิดไมค์ปิดลำโพงใน ดีกันโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปหาปีกเลยครับตาหน้า <laughs> เฮ้ยโคตรเกรียนเลยเฮ้ยมันขึ้นได้ตอนแรกผมก็นึกว่าขึ้นไม่ได้มันขึ้นได้เฉยเลยเนี่ย <laughs> โคตรเกรียนแต่ว่าเล่นในโหมดธรรมดาได้อย่างเดียวนะผมว่าถ้าไปตายแล้วเฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> เฮ้ยพี่เด้งอีกรอบนึง
สอง
เฮ้ยพี่เด้งอีก <laughs> ลงไปแล้วเด้งต่อ
ก่อนดีครับ
โอ้ย
พี่ลงไปแล้วพี่เด้งต่อน้องชาย
แบ็คยังลงมาไม่ถึงไอ้จะตายแล้ว
พี่ลงไปแล้วเด้งต่อดิดูดิก็จี้เลย
ปล่อยเกมปล่อยเกมเลยครับ
ไอ้แบ็คยังลงมาจะตาย
<laughs> ก็จี้เลยเอาว่ะ
เก
เอาเรื่องว่ะ
แกอยู่ไหนของแกวะ
เอาเรื่องว่ะ
เอาแกอยู่ในวงเหรอวะ
ฮะพี่อยู่นอกวงพี่ว่าพี่จะตายวงกันเนี่ย
ไม่ แกอยู่นอกวง
เดี๋ยวพี่ตายวงกันพี่ว่าเอ้ยพันยาได้ปะพันยาไม่ได้
จะตาย ตายแล้ว
<laughs> เอ้ยพี่กำลังลงไปเนาะเฮ้ยเมื่อกี้พี่ลงไปเว้ยเหมือนว่ามันไปถูกอะไรอ่ะน่าจะเป็นถูก
แล้ว ห่างกันตั้ง5,000 กิโลโอ้ย5,000 เมตร
พี่ว่านะมันจะถูกยางเว้ยถูกยางแล้วก็เด้งขึ้นมา
เออ 5,450 ไอ้เหี้ยสูงสุด5,450
โหโคตรสูงเฮ้ยทำได้ว่ะ
ว่าไม่ถึงพื้นล็อกไอ้เหี้ยถึงพื้นตายไอ้ถึงมา
พี่ว่าต้องหาปีกพี่ว่าต้องหาปีกอ่ะ เฮ้ยพวกเอง
เหี้ยแม่งยังสั่นมันไม่อยู่เลยมึงดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย กูรอจะตายเฮียกูรอจะตาย
พี่ก็ว่าอยู่ทำไมพี่พูดกับพี่เองพี่เองไม่ได้ยิน <laughs> โคตรสูงอ่ะพี่เด้งพี่ลงมาแล้วพี่แบบว่าไปเด้งยางเว้ยเด้งยางแล้วก็ขึ้นมามั้งพี่ว่าเอ้ยไม่ใช่เด้งยางเนี่ยมันขึ้นไปอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วอ่ะอ๋
เออเอ้ยพวกเอง
เอาจะกลับไปครับ
อ ตั้งใจที่จะดีนะเดี๋ยวไป
เอ
เก็บแป๊บ
อดูดีดูดีดูดีทุกคนเนี่ยเด้งไปเด้งมาเนี่ยถ้ามีปีกมันจะเกรียนมากเลยทุกคน
ลองตรงกล่องดิคุณลองกล่องนี้มายืนตรงกล่องนี้ดิ
เออถ้าตรงอื่นไม่รู้จะได้เปล่านะ
เดี๋ยว เร็ว
พี่ไม่รู้
เร็ว
โอเคนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะลองไปดูว่า ถ้าเราใช้ปีกมันจะเกรียนขนาดไหนนะครับเนาะ
ขยับ
ก็บั๊กนี้มันก็เคยมีมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นของเขาเรียกว่าเป็นด่านของไอ้เกาะสวรรค์แต่ว่านี่เป็นหมวดทะเลทรายนะครับเนาะก็เป็นบั๊กที่มาใหม่เลยนะครับเนาะผมก็เพิ่งไปรู้มานะครับผมไปดูของต่างประเทศมาเด้อไม่ใช่ดูของคนไทยเด้อผมไปดูของต่างประเทศมาเด้อพวกบั๊กพวกอะไรอะทุกคนโอเคนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตาหน้าว่า
รอชุบพี่ปีนะ
เราจะหาปีกกันได้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าหาปีกมาได้มันจะเกรียนขนาดไหนโอเคนะครับผมเนาะโอเคไปตัดไปเลยดีกว่า <laughs> ตาย
รอชุบพี่
เอ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันจะได้ขึ้นไปอีกเปล่า เอ้ยมันไม่เด้งแล้วมันไม่เด้งแล้ว <laughs> เมื่อกี้
ชุบได้ชุบได้
คลิปได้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 โอเคโอเคนะครับเดี๋ยวไปตาต่อไปกันเลยเดี๋ยวนะครับไป โอเคนะผมเนาะวันนี้ว่ากันนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ได้ปีกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไอวอลนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะเกรียนแค่ไหนและเราจะเอาอันดับที่เท่าไหร่นะครับเราตอนนี้ <laughs> มาดีมาดี <laughs> ผมมาแย่งที่พี่วินละ <laughs> ที่จริงพี่วินแกทำบ้างแกแต่คลิปนี้ขอบ้างเถอะขอทำบ้างเถอะ <laughs> ขอทำบ้างเถอะนะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีอะครับก็ลองอันนี้ดูนะเฮ้ยมันไม่ใช่แรงนะทุกคนมันไม่ใช่แรงเลยมันไม่ใช่แรงเนี่ย ทำแบบสนุกสนุกได้มั้งผมว่ามันไม่ใช่แรงอะเนาะก็แบบก็นั่นแหละนะครับ <laughs> เพราะว่าแรงมันก็ไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีปีกนะครับแล้วก็ ก็ไม่มีปีกเลยแหละ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปถึงข้างบนเดี๋ยวตัดไปให้ดูเลยกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมเนาะก็ผมก็จะหยุดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ออมมัน <laughs> ให้ออมมันดันเขาเอ้ยเขาว่างั้นให้ดันผมเข้าไปนะครับออมไม่เข้าอ่ะ ออมไม่เข้าอ่ะยิงทิ้ง ยิงทิ้ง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 โอเค ทำไมวะ ผมต้องฝันเปล่าผมต้องฝันเปล่าให้มันเข้าอย่างนี้เปล่าเอ๊ะผมต้องฟันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับฟันไปเรื่อยฟันไปเรื่อยเฮ้ยเข้ามาแล้ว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  <laughs> เข้ามาแล้วทุกคนผมเข้ามาแล้วครับ <laughs> ผมมีปีกด้วยออมเอาวงก็ได้ออมข้างล่างมันมีเที่ยววงอยู่อะไอ้ข้างล่างข้างบอลลูนอะข้างในบอลลูนไม่ใช่ข้างล่างข้างในบอลลูนเลยมันจะมีทางลงอยู่อะ โอเคนะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็รอนะครับรอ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  รอรอต่อไปรอรอรอต่อไป <laughs> เดี๋ยวก็เด้งขึ้นไปนะครับแล้วก็แบบว่าโบยบินสู่ไอ้มาแล้วขึ้นมาแล้ว <laughs> ขึ้นแล้วเราขึ้นมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะไปสูงสุดแล้วตอนนี้ก็ประมาณ 3,000 เมตร <laughs> อุ้ย 3,000 เมตรแล้วโอ้โห 4,000 ไหม 4,000 จะถึง 4,000 แล้ว 4,000 4,000 แล้วเฮ้ยมีสิทธิ์ 5,000 นะเนี่ย 5,000 ไหม 5,000 5,000 อยู่แล้ว 5,000 5,000 5,000 5 5 5,000 5,000 แล้วทุกคน 5,000 ประมาณ 5,400 ผมว่าน่าจะอยู่ที่แล้วประมาณนั้น 5,400 5,500 เปล่าเฮ้ย 5,400 5,400 ครับประมาณ 5,400 เนาะ 5,500 เอ้ย 5,500 ว่ะ 5,500 5,500 เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผมต้องกดอันนี้นะครับเดี๋ยวกดแบบว่าไม่ต้องรัวมากก็ได้นะครับอ๋อโอเคงั้นแหละนั่นแหละอ๋อน้องชายพี่อยู่ข้างบนว่ะ <laughs> พี่มองเทวดาอยู่ว่ะน้องชาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะใช้อันนี้ได้เนี่ย ใช้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มันใช้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย ฮัลโหล เอ้า มันใช้นี่ใช้ได้แล้ว <laughs> นึกว่าใช้ไม่ได้โอ้โห
ได้
ใช้ได้ป่ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เราก็จะอยู่
ได้1,000
เราก็จะอยู่ตรงนี้ครับมันใช้ได้ตอนประมาณ 1,000 ด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะบิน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 ไป บินไปตาย <laughs> ตายอ้อตายเฉยเลย <laughs> โอ้อะไรกันกับเนี่ยตายโอ้ โอเคนะครับผมจะขออีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับขออีกตาสุดท้ายแล้วกันโอเคมา การทดลองครั้งนี้นะครับจะเป็นการทดลอง <laughs> การทดลองครั้งสุดท้ายนะครับก็แบบว่าผมจะดูว่ามันตายเพราะอะไร ดูดีครับว่าถ้าตอนนี้ผมไม่ตายนะครับก็ดีก็ดีไอวอน้องสายนี่เอาไปเลย เพราะว่าพี่ไม่น่าจะได้ใช้หรอกโอเค
เดี๋ยว
โอเคก็อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ตายตายตายไปตายไปตายไป <laughs> ทำแล้วตายนะครับทุกคนนะทุกคนมันก็ไม่ได้อะไรนักหนาหรอกทำแล้วตายทำไปทำเพื่อ <laughs> ทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนมันก็ไม่ได้เป็นบัคที่เกียนเนี่ยเป็นบัคที่แบบว่าดีต่อศัตรูด้วยเพราะว่าศัตรูเขาแบบว่าเอ้ยคนน้อยนี่ว่าก็ได้ที่หนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็นี่จะทำก็ทำครับทำแล้วตายนะครับทุกคน <laughs> ทำแล้วตายนะบอกไว้ก่อนทำแล้วตายนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมมีปีกอยู่หนึ่งอันแล้วก็ เราก็จะขึ้นไปกันเลยดีกว่าครับวงก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวรอเขาขึ้นไปเลยกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาแล้ว
ไหนเนี่ย
<laughs> เด้งขึ้นมาแล้ว <laughs> เอ้ยนี่เรากดตั้งแต่ตรงนี้กันเลยก็ได้นะนี่เรากดตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้โอเคโอเคทุกคนโอเคประมาณ 1,000 นะผมว่ากดในนี้ใช้ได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 ้โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอเคใช้เอ้ยใช้ดิเฮ้ยเอามันเลิกใช้ไอ้อาจจะ หรือว่าเจมเขาแบบว่าปรับเอ้ยไอคนนี้แม่งมันบินสูงกว่าอันนี้นะถ้าบินสูงไปขนาดนี้แล้วเราก็ทำการให้เขาตายเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้มั้งผมว่าใช่เลยใช่เลยทุกคนผมว่าใช่โอเคนะครับผมเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเนาะก็เป็นบั๊กที่บินได้จริงนะครับแต่ว่า มันตายนะครับก็ไม่รู้จะทำไปทำเพื่ออะไรนะครับผมแล้วก็ใครอยากทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็บักออมไปก่อนนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องไอออมด้วยนี่ช่องนี้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณครับ เราทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ